อ๋อม สกาวใจ เคลื่อนไหวอีกครั้งลั่นดีใจที่ประชาชนชนะ ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับการเลือกตั้งในวันที่ 14 พฤษภาคม 25661 ในผู้สมัครสสเขต 13 เขตบึงกุ่ม ยกเว้นแขวงคลองกุ่ม เขตลาดพร้าว ยกเว้นแขวงจระเข้บัว พรรคเพื่อไทยเบอร์ 4 อย่างอ๋อม สกาวใจ ที่หลังรู้ผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการ ก็ได้โพสต์ข้อความยอมรับความพ่ายแพ้ พร้อมขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่เลือกตนและพรรคเพื่อไทย ล่าสุดอ๋อม สกาวใจได้เคลื่อนไหวอีกครั้งโดยโพสต์ภาพที่มีข้อความเขียนว่า ในทุกการแข่งขันจะมีผู้ชนะและผู้แพ้ ในสนามการแข่งขันเราคือคู่แข่ง ไม่ใช่ศัตรู อ๋อมขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะทุกท่านจากใจ แต่สิ่งที่ดีใจที่สุดคือประชาชนชนะ พร้อมแคปชั่นว่า คิดถึงรอยยิ้มทุกรอยยิ้มของประชาชนทุกท่านที่ให้อ๋อมนะคะ